ดีใช้ขาวสวยหน้าใส อาบถูยังก่อนหลับกันนะพนุ่มไฟลาย
เดี๋ยวลองลองกล่องจะเข้ากัน
ครับขอบคุณครับ
เออเออ
ลองกอง ก็บ่ลองทุเรียน
ลูกเรียนแล้ว
เล่นแล้วไป
น้ำมันไหลน้ำมันไหล
เล่นแล้วบ่
เดี๋ยว
ลองทุเรียน
แล้วตัวกองตึ๊บๆไปแล้ว
หน่วยใหญ่
เลยเขาไม่ได้ออกไป
ม่วนตัวล่ะ
ส่งเสียงสวรรค์มาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นมีให้ เป็นตาหักกระบอกเป็นตาอ่อนเนาะเป็นตาหักกระดอก ผู้เฒ่าหกสิบหกปีหนึ่ง หกสิบหกปี มื้อนี้บ่ได้ออกกำลังกายมื้อนี้
เสียง
ช่วงนี้ช่วงแจกลายเซ็นนะแจกเสื้อแจกลายเซ็นนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดเลย
น้องอุ๋งอิ๋งเด้อเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เป็นตาอ่อนลูกสาวเด้อค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
คือ เอฟ ซี กันมานี่ล่ะค่ะ
ด้วยนะครับ เมื่อวานผมส่ง Super Chat มาให้สองพันบาทค่ากาแฟ
มาก
จำชื่อไม่ได้แล้ว ต้องไปไล่ดูแล้วขอบคุณนะเมื่อวาน
นะครับ
ดูนะคะน้องน่ารักแค่ไหนนะคะยูทูบเบอร์นะคะทุกท่านที่มา
เด็กนะ
เป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อ่อนซ่อน อ่อนซ่อน
อยากเข้าไปใกล้มาก
เอาเห็นบ่
เออดีแล้ว
ถ่ายแค่นี้ดีใจหลายเด้อพี่น้องเห็นบ่คะแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
โล่งแล้วบังได้แล้ว
ทักทายมาได้เลยเด้อค่ะ
อ่านี่ จบเลย จะได้จับได้ นี่นะ
สองครับ
เป็นแฟนต่อต่อคิวนะเนี่ยต่อแถวนะ
ต่อคิว
น่ารัก
ต้องต่อคิวนะคะ
ซีน้องหญิงเขาน่ารัก เอามาบังแล้วต้องยกแล้ว ผมไม่ได้ไปไหนผมจะดูช่องพี่ป๋อง <laughs> เพราะว่าก่อนติดดี
ก็ติดก็ติดกันเองเลยเนาะ
เออ
ก็ติดกันเองเลย
ก็ติดกันเอง
ผมไม่ได้ไปทุกที่ไง ไม่ไปก็ดู
ไปก็ดูค่ะฝากเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ครูลี Channel นะคะฝากช่องครูลี Channel นะคะ บ่ได้มีรายได้หรอกค่ะแต่ฮักน้องก็เลยมาเฮ็ดเล่นๆไป
ข้างกันเลยครับก็ติดกันไปเลยครับวันนี้
นี่ค่ะรับ นะคะรับ
เออ
รับทิปรับมาลัยค่ะรับทิปรับมาลัยนะคะ
เฮียหมูเดินไปไหนผมเดินไปด้วย
ใกล้ๆตรงนี้หมูนี่คือมุมดีที่สุดแล้ว เพราะตรงนั้นเราไปไม่ได้ละตรงนั้น FC อ่าเรามุมนั้นจะเป็นมุม FC นะเราต้องอยู่มุมนี้
เข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ทยอยครับต่อแถวต่อแถวซื้อตั๋วข้างนอกอีกยาวครับ
ยาวไกลค่ะสามแถวเลยนะคะ ซื้อตั๋ว
ต่อมาได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ โอ้ยเสียงเพลงครบเต็มเลย
เสียงเพลงอลังใจมาก
ตึ๊บตึ๊บ น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อ มีความสุขนำกัน
เวทเวท
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อก่อนนะคะ ซื้อเสื้อกับใคร
โอเคครับสาวรวมครับ
ไปเพลงหากินเอา เป็นเพลงเช็คสาวหน่อยครับ
เอาเพลงหากิน เพลงเช็คซาว
หากินกันเพลงลิขสิทธิ์เป็นมั้เนี่ย
เจอตลอดอ่ะ
เหลือเข้ากล้องเหลือแค่เดินแล้วอาจารย์
เจอตลอดลิขสิทธิ์
โอ้ยว่าแล้วเนาะ
เปลี่ยนเพลงเงี้ยเอาเพลงลิขสิทธิ์เพราะว่าไอ้เศร้าเลย
เช็คเทนเดอร์ว่ามีสัญญาณมานะครับ
มาเดี๋ยวให้ดู FC นะ
มือใหม่หัดขับเด้อ มือใหม่หัดขับ
น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วน้องอิงก็มา
ออนซอนเด้อพี่น้อง
เป็นไรไป
น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้ขึ้นร้องเพลงเด้อค่ะเด้อกำลังนั่งเก็บเห็ดหน้าเวทีเก็บมาลัยเก็บทิปจากพ่อแม่พี่น้อง
โอเคครับสัญญาณมาแล้ว โอเคครับสาวรวมครับ
FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ มาต่อคิวเด้อนะคะเข้าแถวเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อแม่แม่
ได้จังหวะเพิ่นให้ทายนะคะเนาะ แต่เป็นมีการร้องเพลง
อ่ะพี่น้องเข้ามาสู่ภายในนะครับเข้ามาสู่ภายในเพื่อรับเอาความสุขวันนี้เป็นวันของเรา
ครับ
ครับผม
เป็นวันที่พี่น้องอีสานบ้านเฮาพี่น้องภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทุกคนนะครับเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปี แต่วันพระก็ยังมีแม่นว่าล่ะวันตำรวจวันทหารก็มีอันนี้เป็นวันแรงงาน วันแรงงานแห่งชาติ
วันของเมียก็มีเลย
วันอย่าง
วันที่หนึ่งนี่แหละ
วันที่หนึ่ง
เออวันวันที่หนึ่งต้องโอนให้มัน วันของเมีย
เป็นวันของเมียเขาเขาเรียกวันแม่
เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับมื่อนี้มวนกันจนหอดนาทีสุดท้าย
เศร้าเนี่ย
ยัง
ใส่ชุดมายิ่งสิบคำคำดวง
โอ้ลืมข้าวพี่น้องดูด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยมันคือผู้เฒ่า
อ้าวมาเช่าจังไดเนาะแม่มึงหุ่นตัว
ทั้งเมาทั้ง
ทั้งเว่าทั้งเข่าอ่ะ
เออเช่าแล้ว
เอาเบอร์ L ตัวหนึ่ง
เข่าครับเก่า
โอ้เท่าอีกโอ้ยเนาะอีกทั้งนั้นกูก็ข้านตัวสูบัตร เท่าไรก็ได้
เออเอา
อ่ะไปอาจารย์เรา
เบิดแล้วเสือบาทเนี่ย
วันนี้วันแรงงานแห่งชาตินะครับ พี่น้อง อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกยังก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่ในปริมณฑล
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแต่ว่าสงสัยอยู่ภาคหนึ่งมันอยู่ใส่
ภาคไหน
ภาคกอใส่
โอ้ย มันอยู่ใกล้ๆกับภาคยำยาง
เอาเบอร์ M ก็เอาค่ะ
แต่ว่าอะไรเก่า
อยู่ติดกัน
โอ้แต่อย่าได้ไล่ใหม่
อ่ะไป
เออเอาไล่เก่ากับสีเอาเอามา
เป็นการ check sound นะครับ
เหลือแค่นี้ครับ เออ M M M
เอาเอาตัวหนึ่งค่ะเบอร์ M ก็เอา ตัวนั้นเบอร์หยังคะ
งามตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาคอยปกป้องพ้องไทย ตามเจ้านั้นมาทำผิด เคยเหมือนลังนกที่ ตากลม ทุกที ตาวันดังภาพอีกฟ้า แม่มันดังมองให้เราเพื่อน